ได้ด่าใครไม่ได้โมโหอะไรไม่ได้แล้วก็มาลงปวีนา
ก็มาลงที่ฉัน ก็มาลงที่ฉันไม่ใช่
เพราะฉะนั้นนะหยุดค่ะ
เออ หาที่ลงไม่ได้หรอ
นู่น คนที่มึงไปลงนู่น
ลอยกระทงไม่ได้ลอยกระทงหรอพวกเนี้ย ไม่ได้ลอยกระทงหรอ
นึกออกไหม
ไม่ได้ลอยความเศร้าหรอ
ถูก มันเป็นอะไร
เออ
วือเก่งจริงเลยเนี่ยเป็นกระเทยเนี่ยกระเทยชอบวือเนี่ย
แทนที่จะไปฟือลาอูนไปวืออยู่นู่น มาวือกันเองนี่งงอยู่นะ หยุดวือกันเองก่อนค่ะ
เธอหยุดวือนะ
หยุดวือค่ะ
หยุดวือ
เนี่ย
เพราะอะไรอ่ะ
ทุกปีจะมีดราม่า55
วืออะไรอย่าวือ
วืออะไร
แล้วนางไม่ชนะเอาตรงๆนะไม่ค่อยได้ดูเพราะว่ายุ่ง
แม่คือโซนละบายอารมณ์555
ระบายมาค่ะฉันยอมเป็นโถส้วม
หนูชอบชุดตอน 2023 มาก
ฉันยอมเป็นโถส้วมเป็นเธอระบาย ฉันยังไม่เห็นว่าวีนา energy drop ตรงไหนเลย
เราต้องอวยวีนาเยอะๆไปเล่นพวกนั้นแทน
คือฉันยังไม่เห็นว่าวีนา energy drop ตรงไหน
วือทำไม
ไม่ได้เห็นเพราะไม่ได้ดูหรือเปล่า
ต้องไป The Take Hormone 55,555
ใช่ ต้องไปให้มาตือดา
วีนาเต็มที่แล้ว
นี่ก็ด่าได้แต่ว่าก็ไม่อยากด่าไงไม่รู้จะด่าทำไม
มี 500เรียนแต่งหน้ากับแม่ได้ไหม
ไม่ต้องมาค่ะ
ดองไปเลย 25 ปี
ต้องมาค่ะ
ค่ารถไม่ต้องพอค่ะ
ถ้าวีนามง
เร็ว คลาสสอนแต่งหน้ามืออาชีพ
มีคนบอกว่าอยากให้วีนาดีดเหมือนปี
4 สัปดาห์
2023 ค่ะ
อยากรู้เคล็ดลับป้าทำไมวีนาถึงดีด
อยากเห็นวีนาเป็นชุดวันละ 2-3 ครั้ง
แต่ปี 2023 ก็ไม่ได้ดีดนะ
ปิดประตูค่ะแม่เอ็มไม่ใช่ส้วม
ดีดอะไร
555
เอามาระบายแล้วก็กดด้วยนะ
เอ็มดีมิสแกรนด์บราซิลเพิ่งโพสต์ยกเลิกสัญญาแม่
มีอะไรอยู่บนบราซิล
บางคนเรื่องมากเอาแต่ใจสงสารชี
ยกเลิกสัญญาใคร
อ๋อแกรนบราซิลเชิญ
อยากรู้ค่ะ แม่บอกมาเลย
อยากทำอะไรก็ทำ
เออ
ดีดคะ ดีดค่ะ 2023 ทีมไม่น่าพาวีนาไปฉีดเลยทุกคนแทบไม่เห็นด้วย
ก็ไม่ได้อีกฉันว่าหน้าดีแล
พวกวือก็วือไปเรื่อยอะแม่วือไม่จบไม่สิ้น
้ว คือตอนนี้วีนาหน้ามันมีน้ำมีนวลเธอมัน
มันดูอ่อนเยาว์นะ
แม่ลงพื้นที่ช่วยลูกสาวหน่อย
มันก็ดูอ่อนเธอก็ ดูมันก็ดูอ่อนเยาว์ปี 2023 หน้ามันตอบมันผอมไปแต่ว่า
กดใจ งัดจริตกะเลยออกมา
คนรอบข้างวีนาก็มีแต่กระเทยปะ
วีนามีความสุขแฟนคลับบางคนประสาท
ประสาท
ปราสาทตาเมือนทม ปราสาทตาควาย
จริงเหรอ
อยากได้คอสตูมแบบทีมภูเก็ต
เป็นยังไงอะ
เหนื่อย
หนูชอบหน้าตอนนี้แต่ขอพลังตอน
เห็นไหมล่ะ
2023
เห็นไหมล่ะ
แต่ส่วนมากเขาชอบหน้าตอน
เห็นไหมล่ะ
2023 นะ
แหม
แม่มันมียูนิเวอร์ส
ตอนเขาทำหน้ามาใหม่ๆก็ชมเขาว่าเขาสวยกว่า 2023 ตอนปี2023ก็ไปด่าเขาว่าหน้าแก่อย่างงู้นอย่างนี้
เป็นด้อมที่ดราม่าเก่งเนอะแม่เบื่อ ชอบ Energy
เออ
พอเขาไปทำหน้ามาใหม่ให้ดูเด็กลงก็
2023 อยากให้แม่เอ็มเบาหูลูกสาวหน่อย
จะเอาปี 2023 อีก
ให้ดีดขึ้นมาอีกนิด
อีพวกนี้
2023 ผอมไป
เออ
แม่เขย่าตัวลูกสาวหน่อย วีวียิ้มหัวเราะเยอะเยอะเดี๋ยวก็เห็นพลังแน่แน่แน่
ไม่ดีหรอฉันไม่รู้ว่ามันดีของเธอคืออะไร
อยากให้แม่เอ็มแต่งหน้าวีนา
มันยังไงอะบินดีดยังไงอะ
จริงแม่สนามอารมณ์ตลอดไป
ตลอดไปตลอดเว
ณตอนนี้ดีแล้วค่ะ อยากให้ดีดดีดดีด
เออ
มันยังดีดยังไงอะ
แม่จากใจคิดว่าวีนาควรใส่สีไรชุดราตรี
สีส้ม
2023 อวยตลอดเถอะแม่ หยิกซีหน่อยแม่ นางเป็นคนขี้เกรงใจไหมแม่
ก็เกรงใจ
พี่กบอวยลูกสาวเก่งมากชมตลอดเลยค่ะ
ก็จริง ก็ต้องชม
แม่เอ็มพลีชีพช่วยลูกที ดีดแบบเมาเอ็ม100 555
อ๋อยิ้มจริง ยิ้มจริงแต่ inner ไม่ได้อยู่ที่การแต่งหน้าไหมอะไม่รู้
คนตัดคลิปแล้วเห็นตอน
เธอ
อย่าพูดเยอะเดี๋ยว
ดีด
ฉันอยู่ในฐานะที่ฉันไม่สามารถ
ปล่อยจอยไปเลยค่ะ บนเรือ
ฉันอยู่ในฐานะที่ไม่สามารถพูดอะไรได้
คำก็แม่สองคำก็แม่ 555
เพราะฉะนั้น
แม่เอ็มอยู่ภูเก็ตไหมคะตอนนี้
แหม เดี๋ยว ตอนมีความสุขกันดีน่ะลืมฉัน
ลูกสาวเบามาก
ตอนมีความสุขกันดีอ่ะลืม
หรอ
สงสารแม่ 555,555
ฉัน แต่พอตอนทุกข์ระทมอ่ะคิดถึงฉัน
ไม่ไหวสไตลิช
หยุดหยุดเลย
ภาพจำคนไม่ได้จำสระบุรี แต่คนจำวีนาคือภูเก็ตลูกสาวตลอดไป
หยุด เธอไม่กลัว
แม่ไปกระซิบ
พูดแบบนั้นไม่ได้
เธอทีมเขาตั้งใจทำขนาดนั้น
5,555 ไม่ใช่อยู่ที่การแต่งหน้ามันอยู่ที่ inner
อ่า
สงสารแม่เอ็มรับจบ 555555555
เออระบายมาค่ะ ระบายมาค่ะขี้ออกมา
ไม่ไหวโวย
ระบายเสร็จกดชักโครกให้ด้วย
เทพทีมใหม่ไม่ไหวเลยแม่
พอมีความสุขแล้วลืม
ใครจะไปลืมแม่
พอมีความสุขแล้วลืมฉัน
แม่ไม่ได้ดูแลลูก แต่ต้องมารับฟังปัญหา 5,555 ช่วยลูกทีแม่ ถึงตอนแต่งหน้าวีนาสหรัฐอเมริกา
หลวงพ่อเจ้าขา หลวงพ่อเจ้าขา
ไม่มีใครลืมแม่ค่ะ
สิ่งที่พวกเธอทำได้ตอนนี้คือพวกเธอ
ไม่ลืมนะแม่
ไปขอพรไปไหว้พระจะได้สบายใจไปมูไปจะได้สบายใจไป
เราต้องอยู่กับปัจจุบันนะคะ
เออ
555 แม่ช่วยวีนาด้วย
ปุ้ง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  ปุ้ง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 
อยู่กับปัจจุบันส่วนฉันนั้นคือ
เป
ทุกคนหยุด
็นอดี
อดีต
วือ
ต
อีกหลายวันรอก่อนก่อนก่อน
กอดฉัน
สาธุ
ให้นานๆได้ไหม
ปล่อยวางนะคะ วีนามีความสุขแฟนคลับก็ควรมีความสุขเหมือนน้อง
ถูกต้องค่ะ
แม่ไปเจอวีนาวันไหนคะ แม่ 5555 ช่วยลูกหน่อย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เพราะมาก
ใครมาส่งของมาเอ็ม
อ๋อของฉัน
แม่ไปประสานมือวีนาแล้วปล่อยตะขาบให้วีนาหน่อยค่ะ แอดซันเวียถูกกบค่ะ อ่านแล้วปวดหัวมาก
ปวดหัวสุดๆวุ่นวาย วุ่นวายไม่จบ
แล้วถุงเท่าไหร่ครับ
เย็น
อุ้ย
แม่แม่
ยอม
มันยอมเข้ามาแป๊บนึงนะครับ
ยอมยอมยอมเข้ามา
ปลงไม่ได้สไตลิชลูกไม่ได้
มีเงินสดป่ะ
มาเร็วมา
เลย
มี 180ไหมเนี่ย
เร็วมาเร็ว ไปไม่
มีไหม
มี